พี่หมอหายอ่ะแล้วพี่หมอเป็นคนที่อยากจะไลฟ์นะคะทุกคน
ใช่ เขาเป็นคนชวนเขาลืมไม่เป็นไรหรอกเขา
พี่หมอ เป็นคนชวนทุกคนว่าเออน้องพลอยเปิดไลฟ์เลย แล้วก็ดึงทุกคนมา
ตลกอ่ะ
อันนี้หนูจะกลับกี่โมงอะคะ
นี่ผมก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็กลับละ
อืม
เดี๋ยวเรียก
พี่หมอจะไม่มา
แก
เอ้า ไม่ได้ขับรถไปเหรอคะ
อ๋อไม่ครับผม เดี๋ยวทิ้งรถไว้
อ่ะ อ๋อโอเค
ใช่
ส่วนใหญ่เป็น inter fan นะคะ
หมอ พี่หมอน่าจะติดคุยงาน
อ๋อเออพี่กดเชิญไปตั้งหลายรอบ พี่หมอจะดุพี่ไหมอ่ะ
ไม่ดูไม่ ดู
เหรอ
invite someone
แล้ว5 ทุ่มแล้วอ่ะพี่หมอบอกหนู5 ทุ่มหนูก็กดเชิญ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 
หนวดขึ้นเร็วมากผมไม่ได้โกนแค่2-3 วันเองนะ ดูดิทุกคน
โอ้โหแต่หนูหนวดขึ้นเร็วนะคะพี่ว่าหนู เลเซอร์เดียวค่ะ
นี่ไปเลเซอร์มาแล้วนะ
ผิวดี มากเลยค่ะทำอะไรมาคะ
เขาขอถามของพี่พลอยเปล่าของผมมีสิวเนี่ยดูดิไม่ดีเลย
ไม่แต่ผิวดีค่ะผิว
ผมมี
พี่ก็มี
สิว มีสิวตรงนี้อะมันไม่ใช่สิวด้วยนะจริงๆมันหายมาเป็นเดือนแล้วนะแต่มันเป็นรอยแผลเป็น เศร้าอ่ะ
ใครจะกล้า ไม่แน่ค่ะ
ใช่
คือหนูพี่หมอนัดหนูแล้วหนูก็เลยกดเชิญพี่หมอรัวๆเลยค่ะโทรตามพี่หมอเลยค่ะ ถ้าเรากด
ลองไหมคะท่าน ถ้ากดโทรหาพี่หมอจะเกิด หนูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เขาไม่รับหรอก เขาให้เข้ามาไลฟ์เลย นี่คุณหมอเขาแนะนำให้เราไปกันคิ้วเลยนะผมกับพี่พลอย
ใช่ใช่ใช่
พี่พลอยโชว์คิ้วหน่อย
พี่หมอดีให้หนูไปกันคิวแต่พี่หมอดีอยู่
ใช่เพราะตอนแรกเป็นตัวสระอีเลยอ่ะ
ไหนพี่หมออยู่ไหน
ใช่แต่ตอนนี้ของผมก็ไปกันมานะทุกคนดูดิ ตาแบบกว้างมาก
พี่หมอ หนูว่าพี่โทรหาพี่หมอดีไหมคะหรือว่าไม่
เอาดิลองดูดิหรือว่าลองทักไปก่อนก็ได้ เนี่ย ดูดิทุกคนแบบกันคิ้วตรงเนี้ยหายไปหมดเลยข้างบนก็กันออกแล้วก็เนี่ยก็เล็มออกแต่มันก็ยังหนาอยู่ดีเห็นปะ เนี่ยพี่ พลอยดู
ไหน
นี่
ไอ้คิ้วหนูหนาวมาก
ใช่แล้วนี่เขาซอยออกเยอะแล้วนะ
กดโทรพี่หมอ
วิสิวขึ้น เอาไม่ออกเลย
พี่หมอคะ พี่หมออยู่ไหนคะ
อ๋อ
พี่หมอลืมนัดหนูหรือเปล่าคะ หนูไลฟ์อยู่ค่ะพี่หมอ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่พี่หมอน่ารักมาก พี่หมอแบบพี่หมอพูดน่ารักมากอุ๊ย
หมอเขาบอกกดสิวตรงนี้เลยเหรอตลกอ่ะ
เอาไหม พี่หมออยู่ไหนค่ะ
พี่บอยไม่เห็นเมื่อ
เมื่อกี้พี่ ผมกดสิวในกลางไลฟ์ตลกมาก
สวยพี่หมอ จริงเหรอ
นี่ไงหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
พี่หมอ หนูเชิญพี่หมอแล้วค่ะ
อ๋อชัด ไหมอะ
สวัสดีครับพี่
ฮัลโหล
ค่ะนี่หมอลืมหนูอ่
อิน
สวัสดีค่ะ
ะ
พี่ไม่ได้ลืมนะพี่บอกพลอยว่าให้พลอยอะโทรมาเตือนพี่ไง พี่อยากใส่ฟิลเตอร์บ้างอะพี่อยากใส่ฟิลเตอร์บ้าง
พี่หมอ
มันมีฟิลเตอร์อะไรบ้างอะ
หนูอ้อนพี่หมอเลยหนูกลัวพี่หมอโกรธหนูโทรหา
เด็กโทษนะมึงอยู่บ้านแล้วมึงใส่ไว้ทำไม
ไม่ผมอยู่บ้านเพื่อนแล้ว
ทรงผมเสียได้ไงดูถ้าถอดก็คืออย่างนี้เลยอะ
มึงดูผมกูก่อนกูเพิ่งออกจากออฟฟิศมาเนี่ยสภาพแบบไม่ได้เลย
ผมพี่ดีมาก
พี่หมอ หล่อมากค่ะ
จริงเหรอ เอ้ยพลอยก็ใส่แว่นเหรอคะเนี่ย
หนูฟิลเตอร์ค่ะพี่หมอ ฟิลเตอร์ใส่แว่น
พี่ยังมีฟิลเตอร์บ้าง ทำไมฟิลเตอร์ในเนี้ยมันไม่เห็นเหมือนฟิลเตอร์ที่เรา save ไว้เลยอะ
อืม
เอาหมอออก
ค่ะ อ้าวพี่หมอไปไหนอะ
หมอเขากดออก
พี่หมอที่หนู
เชิญใหม่เชิญใหม่
ไม่มา อ้าว พี่หมอ พี่หมออยู่ที่หนูอ้าวฟิลเตอร์หนูก็หลุดเหมือนกันค่ะ อ้าวแว่นหนูไปไหน
นี่ผมก็ใส่ฟิลเตอร์นะจริงๆจริงๆหนวดกับคิ้วเนี่ยไม่ใช่ของจริงเลย จริงๆผมหลอกแฟนคลับมาตลอดเลยนะ ว่าคิ้วผมหนา
อ่ะพี่หมอ พี่หมอทิ้งหนู อุ๊ย อุ๊ยฟิลเตอร์หายแล้วอุ๊ยไม่ใช่อันนี้ก็ฟิลเตอร์นี่ วุ่นวายกับฟิลเตอร์มากค่ะ
กดให้มา อีหลุดกดมาหน่อย
ได้เจอได้เจอ กด นะคะอุ๊ย ฟิลเตอร์นี้น่ากลัวมาก
เฮ้ย
น้องแว่นหนูหายไป
พี่ไม่ได้หลุดพี่อินแค่เผลอแบบกดสไลด์
ทีเดียวอ่ะแล้วมันก็ไปขึ้นหน้าจออื่นเลยอ่ะ
จริงๆหนูนัดพี่ปอด้วยนะคะพี่หมอแต่พี่ปอก็ทิ้งหนูเช่นกัน
เขาไม่ค่อยสนใจเราหรอกครับพลอยเลยอย่าไปคาดหวังอะไรมาก
นี่หรือว่าเขาสนใจแค่พี่หมอคะ
พี่ก็ไม่อยากจะพูดเยอะมาตรงนี้นะครับ
เฮ้ย
น้องแว่นหนูหายไปไหนหนูหาแว่น
มีใครดู Queen of Tears เราบ้างอ่ะ
หนูยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
พี่น้อง
สนุกมากเลยอ่ะเหมือนเด็กก็ไม่ดูเหรอ
เที่ยว เกี่ยวกับอะไรอะพี่
โอ้โหยาวเลยมึงแบบจริงๆมันคือ romantic comedy ดราม่าด้วยแล้วแม่งมี family ด้วยอ่ะแล้วแบบสนุกมากอ่ะคือแบบเขาคือเห็นคนรีวิวมากใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ดูแล้วเพิ่งมานั่งดูคือสนุกมาก
อ่า เอ๊ะที่มันตายแล้วกลับไปย้อนเวลาป่ะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอใช่ปะไม่ใช่อันนี้ไม่ตายให้กู spoil ปะ
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวผมไปดูอันนี้ก่อน ช่วงนี้ติดซีรีส์มาก
นี่มีแต่แฟนคลับต่างประเทศนะนี่
ใช่
ใช่ค่ะมีแต่ inter fan หนูก็เลยลากน้องมาเป็นล่ามค่ะ
หืมเพื่อนเราเขาเป็นดูว่าเห็น ตอนนะเมื่อกี้มันดังปะ
เขาบอกว่าพี่เกตมา
จริงเหรอ
พี่เกดเหรอคะ
ขอไอจีหน่อย
พี่เกดจะมาไหม
ไม่เห็นโกหก
มันไม่เห็นเลย ทักทายแฟนเอาจริงป่ะตั้งแต่เล่นเรื่องนี้มารู้สึกว่าเราแบบมีแต่ inter fan
จริง
หนูหาแว่นไม่เจอแล้วแว่นหนูอยู่ไหน นี่คือหาฟิลเตอร์น้องแว่นไม่เจอ นี่ก็ได้
คุณ
ทำอะไรอ่ะนี่พลอยหน้าสดเหรอ
อ่า เกือบค่ะแตะลิปนิดนึงค่ะพี่ยิน
ไม่จริง
พี่หมอให้หนูแตะค่ะ
หนูแก้มชมพู
ใช่หนูแตะลิปนิดนึงค่ะพี่ยิน <laughs> พี่หมอให้หนูแตะลิปเลยค่ะเดี๋ยวหน้าหนูจะซีดไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าหนูโกง
พี่จะ แตะลิปปากพี่จะแตะลิปปาก
แต่ให้เดี๋ยวหนูแตะให้ค่ะพี่หมอ
พี่เย็นดูเหนื่อยจัง
พี่วันนี้เข้าออฟฟิศมาไงวันจันทร์อ่ะวันนี้วันจันทร์ใช่ปะเราว่าเราประชุมมันเครียดใช่ปะกิน Krispy Kreme ไปต้อง5 ชิ้น
โห
ถือว่าเยอะถือว่าเยอะมากเลยเว้ยเยอะแบบเยอะมาก
เยอะ
เยอะมาก
ๆใช่น่าจะแบบ1,000 แคลอ่ะ
35
จริงอ่ะ
35 15,000
แยกนะกินวันเนี้ยบุญบาปเลยนะกิน Krispy มา5 ชิ้นแล้วกินชีสทาร์ตของร้านตัวเองอ่ะไปอีกชิ้นหนึ่งชิ้นเต็มๆอ่ะแล้วกินชาองุ่นไปอีก2 แก้วอ่ะแบบวันเดียวอ่ะวันเดียวอันนี้คือน่าจะอ้วนที่สุดในรอบแบบ3 เดือนที่เคยกินอ่ะ
พี่หมอ
อันนี้คือ อันนี้คือหิวแหละพี่
ไม่แบบ มันเครียดก็จะว่าเวลาแบบประชุมมันเครียดอ่ะ
อ๋อ
ขอหัวใจทั้งสามคนหน่อยเถอะแปลว่าอะไรอ่ะ
เออเราส่งหัวใจไง
น้องเด็ก ไม่มีหัวใจอะค่ะ
ผมมีหัวใจนี่ไง
น้องน้องเด็กไม่ยอมให้เห็นเต็มหน้าเหรอครับ
อ๋อ
นี่ไง
พี่หมอหล่อจังเลยค่ะ
เสียงหวานเหมือนกันนะคะ ผ้าห่มสีม่วงๆด้านหลังนี้มาจากการบินไทยหรือเปล่า
อุ๊ย ไม่
เฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย
หนูอยากติดโบสีม่วงสีของหนูหนูชอบสีม่วงค่ะพี่หมอ
ใช่ อ๋อสีเดียวกับเรื่องเรา
สีม่วงเป็นสีของพี่หมอเลยเนี่ยค่ะ ใช่ เป็นสีของพี่หมอเนี่ยค่ะ
ไหนเด็กแล้วมา ทักทาย
แตกต่างเนาะคุย
Inter fan สิคะ
อุ๊ย
Hello everybody.
ฟังเพลินเลยค่ะ ฮัลโหล
มึงไม่
<laughs>
กู
My name is Drake.
อืม
That's Ploy. Here's P.
โว้แสงก็สองมา
อุ้ยแสงพี่อินสวย
ก็บอกว่า Good evening from Thailand.
โน่ต้องบอกว่า good night from Thailand
Good night from Thailand.
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าคนธรรมดารักอินเท่าเดิม
เฮ้ยจริงเหรอมีคนพิมพ์เหรอ
ไม่ใช่มีคนพิมพ์
ทำไมเดรกมีหนวดอ่ะทำไมพี่เดรกถึงมีหนวดไม่ได้อะคะ
ผมไว้หนวดแค่3 วันเอง2-3 วันเอง นี่โกนแล้วด้วยนะ
แต่เพื่อนกูอ่ะ คิดว่ามึงอ่ะเขียนคิวทุกคนเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
ใช่ตอนที่กูลง story กับมึงเมื่อวานอ่ะแล้วก็มีคนบอกว่าทำไมเพื่อนมึงเขียนคิวเข้มจังกูบอกคือมึงนั่นน่ะ
อืม
original ล้วน
ใช่เนี่ยพิสูจน์ให้คนดูเลยดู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 
อืม
ๆเออ
ดูดู ดูดิ
คิวหนูแบบไม่เปลี่ยน
เนี่ยถ้า
คือแบบ คนล้วนอ่ะ
เนี่ยเปิดด้านในก็คือขาวเลยนะไม่ได้เขียนเลยนะ
แบบ เออ
ตั้งแต่
ใคร
พี่อินแนะนำให้ไปทำคิวนะ
ใครสนใจซื้อคิ้วไปปลูกต่อ
เออ เออ
เฮ้ยสวัสดีค่ะคนไทยเช็คชื่อยินดีด้วยครับคุณเป็นคนไทยคนแรกในไลฟ์นี้ครับ
ไม่ใช่
หืม
ใช่เหรอใช่
น้อยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
คนไทยน้อยมากเลยค่ะ แต่หนูไม่เห็นพี่เกดเลยนะ
พี่ก็ไม่เห็นนะ
มีคน
น่าจะ
บอกว่าพี่เกตมาน่าจะโม
มาไปเปล่า
อืม
ใครคือพี่แฟรงค์อ่ะพี่แฟรงค์ คือคู่จิ้นเดรกเหรอ
อ๋อคู่จิ้น
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
แฟรงค์ไหนแฟรงค์ที่เมื่อวานพูดถึงปะ
ตอนสมัยอาติอ่ะ
มึงกูเอ๋อเรื่องแบบละครและซีรีส์นะครับกูได้ว่า
นานมาก
ถ้าเกิดกูไม่ใช่นักแสดงอ่ะกูก็คือไม่รู้จักเรื่องอะไรเลย
ไม่อาติเป็นเรื่องที่ถ่ายกันมาได้ประมาณแบบโหพี่6-7 ปีแล้วตอนนี้
ชื่อไมอาติเหรอ
ใช่ใช่ไม่ตีไม่อาตีใช่
อืม เนี่ยเต็มเลย
พี่พลอย พี่พลอยน่ารัก Love and support you
หนูมองพี่หมอ มากพี่หมอเป็นคนน่ามองมากเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วย
อยากอยากอยากพี่หมออย่าเพิ่งกลัวหนูพี่หมออย่าเพิ่งกลัวหนูเดี๋ยวยาเย็นเดี๋ยวยาเย็นพี่หมออย่ากลัวหนู
อิจฉาปาก อิจฉาปากพี่อินอ่ะสวยมาก
เนาะ
จริงอุ้ยแล้วโชว์อีกโชว์ไปหนึ่ง ว้า
ปากแห้งมาก ปากแห้งมากแค่มีลิปปะ ยิ้มยิ้มดิ ไม่มีเลยเหรอ แล้วกระเป๋าฉันอยู่ไหนอะ ปากแห้งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำทีวี ช่วยด้วย พี่เกือบตายอ่ะ
ทำไมคะพี่หมอ
<coughs> ขออนุญาตเติมปากนะฮะ
ค่ะ
เออ
โอ้โห
อืม จริงๆเขาจะหันเข้ากระจกก็ได้นะ แต่เขาโชว์ให้ทุกคนดูเลยว่าปากเขา ดีอ่ะ ดีอ่ะโอ้
อย่าคิดจะทำตามปาก original ทำตามไม่ได้
จริงดูปากผมดิไม่มีด้านบนเลย
ปาก burn มากปากเองเนี่ย จริงเหรอปาก burn จริงๆมันไม่เทรนด์นะเว้ยจริงๆปากเดี๋ยวมันเอานะเว้ย
ผม ว่าปากพี่สวยมากเลยนะปากพี่กับพี่พลอยอะสวยมาก
วันนี้ขอบคุณค่ะ ทาลิปหรือเปล่าคะอาจจะเพราะทาลิปเนี่ย
ใช่ไม่เห็นที่กันเลยเหยียบเลยขึ้นมาเลยนะ
อิจฉาแต่ไม่มีใครสู้คิ้วผมได้หรอกนี่
จริง คิ้วแบบช่าง คิ้วแบบช่างแต่งหน้าเครียดอะแล้วแบบพี่จะทำงานยังไงล่ะคะ
<laughs> อุ้ย
พี่อินก็คือ ครบอ้าวไปไหนคะ
อ๋อนี่ฟิลเตอร์เหรอ
ตัวนี้ก็เท่นี่เนี่ย
ฟิลเตอร์แว่นที่หายไปแล้วหาไม่เจอ อดเป็นน้องแว่นเลย
เว้ยนี่หนู
มึงอันนี้โคตรเข้ากับมึงอะ
มันดูแบบ หนักพอดีนะสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยม
Speak Speak Indonesian please how
ได้ห้อยแปลกๆค่ะ นี่ฟิลเตอร์เหรอ
เฮ้ยมัน ไม่ได้มีฟิลเตอร์แปลกๆเต็มหมดเลยอะ
ตรงนี้รู้สึกไม่ค่อยดีพี่
ผมกลัวมึงนอนน้อย
เด็ก
ทำไมอ่ะมี
ไป
นี่กูกำลังมีความรักอยู่
หืม อันนี้เสื้อพี่เหรอคะ
อ๋อใช่
อุ้ยหัวใจจังเลย
เสื้อสวยไหมคะสามารถซื้อนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
Everybody please go and shop here every day.
หมอใส่อะไรก็หล่อเนาะดีจัง
ไม่มันน่ารักค่ะ ไปซื้อได้นะคะเดี๋ยวพี่ให้ดีกว่า
น่ารัก
www.everyday.com We provide worldwide shipping จ้ะ around the world เด็กมึงเป็นไรอ่ะ
สนุกมากไลฟ์ เฮ้ย อันนี้คืออะไร
นั่งไลฟ์หลายคนไลฟ์คนเดียวเหงาอ่ะ
กูไม่เห็นมี อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
พี่ต้องไป save
ทำไม
พวกผมเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ฟิลเตอร์หนูเยอะจัง
ใช่ ผมเล่นเยอะมากเลยพี่เมื่อก่อนอะตอนนี้ไม่เล่นละอันนี้ปิดไปละ อยากให้รีวิว skincare ค่ะ ใครเก่ง
เออพูดได้เหรอ ทุกคนมาร์กหน้าปะ
มาค่ะ
ทุกคืนปะ
หนูมาทุกคืนค่ะ
เออพี่ก็มาทุกคืนเลยนะเขาบอกว่าแบบถ้าจริงๆแบบถ้าบางประเทศอะมาร์กเช้าเย็นด้วยนะ
อ๋อ เหมือนเกาหลีปะเขามาเช้าเย็น
หรอแต่พี่ไม่รู้คือกลางคืนน่ะรู้สึกว่าดีแต่ตอนเช้าอะรู้สึกว่าอากาศประเทศไทย มันแบบจะทำให้เมือกหรือเปล่าอะ
ใช่
หนู
เหมือนยิ่งมาตอนเช้ามันยิ่งผิวจะอ่อนต่อแดดป่ะพี่หรือผมคิดเอง
พี่หรอเกี่ยวหรอ
ไม่รู้เลย
พี่ว่าไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าพี่คิดว่ามันเยิ้มเฉยๆยกเว้นแบบมาร์กแบบ มอยเจอไรเซอร์ทั่วไปที่แบบไม่ได้หนักมากอะ
อ๋อ
หนู
อ๋อ
หนูเป็นผิวผสม
พอยต้องเหมือนพี่นั่นเลยพี่ซื้อมาร์กหน้าที่หนึ่งแบบ50 อันอะ เออ พี่กดซื้อพี่ซื้อเยอะมาก
เอ้า มีคนหมุนค่ะ
เองหมุนไปแล้วค่ะ คือไม่หมุนมา
หนูแต่หนูไม่กล้ามาร์กหน้าตอนเช้าเพราะหนูกลัวอุดตัน
ไม่ใช่เขากลับเลยเดี๋ยวดูเรียกตัวดิ อืม เฮ้ยมีคนบอกว่ามีสาระมากครับผมจดแล้วโอเคครับจริงๆแล้วเคล็ดลับของพวกเราทั้งสามคนครับก็คือมาร์กหน้าก่อนนอนทุกวันนะ
มาทุกวันนะคะ แต่พี่หมอผิวดีมากจริงๆค่ะทุกคนสามารถถามพี่หมอได้ว่าใช้
ที่ดิ
skincare อะไรนะคะ ผิวดีมาก
พี่พูดไม่ได้ไงเดี๋ยวพี่ก็จะติดสปอนเซอร์ไง
โอเค
เออแต่พี่ก็ใช้หลายตัวอยู่แต่ว่าพี่อ่ะจะแบบไม่รู้พอเป็นว่าพี่อ่ะจะมีแบบ skincare routine ที่มันแล้วแต่วันอ่ะ อย่างเช่นแบบสมมติวันนี้ไปถ่ายละครมาแล้วแบบเจอแดดเยอะอากาศเจอมลภาวะเยอะอย่างเงี้ยพี่ก็จะใช้ที่แบบไม่ใช่เป็นไม่มี
อ่ะ
whitening เลยอ่ะก็จะเป็นเหมือนลายแบบปลอบประโลมผิวอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดแบบ วันนี้แต่ถ้าวันนี้อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบผิวแข็งแรงอยู่แล้วพี่ก็เป็นเน้นพวก whitening
พี่ทำเหมือนหนูเลย
เห็นปะ
ค่ะหนูทำเหมือนพี่เลยค่ะ
เออเหมือนกันเลยใช่ป่ะคือสุดท้ายแล้วอ่ะแค่รู้สึกว่า skincare อ่ะมันต้องแบบปรับตามสภาพผิวหน้าเนาะ
ใช่ค่ะเพราะหนูก็จะรู้ว่าแต่ละวันหนูเจออะไรค่ะวันนี้แบบหน้าแห้งหนูก็เพิ่ม
แล้วก็ไม่
ผิว
จำเป็นต้องใช้ของแพงก็ได้แบบจริงๆเลยอ่ะ
ยังได้หมด
อ้าว ผมหลุด น้องหลุด
เด็กไปแล้วหนึ่ง
น้องหลุดค่ะ เห็นไหม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพลอยทำสกินแคร์มาขาย
วิ หนูรอพี่ก่อนเลยค่ะหนูรอ พี่ทำปุ๊บหนูคนแรกที่จะกดปุ๊บ
โอ้ย พี่ต้องใช้เวลาพี่เป็นพวกโรคจิต
หนูชื่อ
ถ้าทำแล้วแบบต้องทำอีก มึงหลุดเหรอเด็ก
ใช่ค้างไปเลยพี่
ใช่เมื่อกี้ก็เห็นว่าหนูหมุนนานมากเลยค่ะ
ทุกคนอยากถามอะไรพวกเราสามคนไหมโอเค we give you guys three questions to answer Q&A time
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่ๆน้องๆจะมามีคนถามหนูว่าเราจะมี final EP ไหมคะ
เฮ้ยต้องมีอยู่แล้วปะ
โอเค asking about final EP meet fan meeting ใช่ไหมมันเรียกว่าอะไรวะมันเรียกว่า fan meet หรือมันเรียกว่า final EP
Final EP เฉยๆปะ
ใช่ค่ะ final แต่บางคนก็เรียก fan meet นะคะ อย่าให้หนูพูดค่ะเพราะหนู
พูดแล้วจะหลุดยาว
เอางี้เราพูดได้แค่ว่ามันขึ้นอยู่กับ เรตติ้งนะฮะ <laughs> ขึ้นอยู่กับว่า
ใช่ถ้าทุกคนแชร์เยอะ
ถ้าทุกคนอันนี้พูดจริงๆนะอันนี้แบบไม่ได้โกหกเลยอ่ะคือถ้าทุกคนแชร์เยอะผลตอบรับเรื่องเราดีอย่างเงี้ยเขามันก็มีโอกาสที่จะตัดได้ไง ถูกไหมฮะ
ใช่
อยากให้มีนะเพราะฉะนั้นแล้ว
ก็อยู่ ที่กระแสเลยค่ะทุกคน
ติดตามพวกเราทุกคนนะจ๊ะ
เมื่อ
ตอนจบหมอเก่ากับแต้มรักมีแฟนกันไหม
กี้หนูเห็นอะไรแบบ
อุ้ย อันนี้อยากพูดไม่ได้เลยอ่ะ ทั้งคู่เลยอ่ะที่
จะพูด
พูด เอางี้แล้วกันจบแบบจบดีเกินอ่ะจบดีเกินของทั้งคู่นี้เลยอ่ะจบแบบ หมอมองแรงจบแบบหมอมองแรง
คืออยากให้ดูมากอยากให้ดูตอนจบจริงๆ
จริง
ไม่เป็นไรนะคะพี่หมอเดี๋ยวหนูจะดูแลให้เองค่ะ
มีเลยได้ไหมมีเลยตอนนี้ เดี๋ยว ผมจะไปแล้วนะ
ได้เลยพี่
ได้วันนี้มารับมาไลฟ์บาบากรุบกริบเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันบ่อยๆนะ
ได้
See you guys next week
ซิว
หนูว่าพี่หมอเป็นคนเริ่มดีกว่าค่ะหนูเริ่มคนแรกแล้วหนูเกรงๆค่ะพี่หมอ
ได้หนูก็ไลน์มาบอกสิคะ
หนูอีกแล้วเหรอ
อุ้ยนี่ไงมีคนเดาถูก โอเค เราตอบคำถามกันนะว่า so the answer for the final episode, it depends on the feedback, so
We need you guys to support us via like and share via X or any platform with the tag 1D Good Day follow by the episode of that week เนอะถูกไหม
พี่พูดดีมาก
For example, for the next
EP, it would be
อิน
อะไร
อิน
ฮะ
แค่คิว
ตัวจริงนิดนึงขอโทษทีเลยเป็นคนติดคิวอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วต้องไปแล้วเหมือนกัน
บ๊ายบาย
เจอกัน
ค่ะบ๊าย บาย
Good night, good night, everyone. Bye bye.
อยู่ไหน
บ๊ายบาย สวัสดีไปเลยค่ะทุกคนนะคะ ฝันดีค่ะบ๊ายบายก็คือถ้าจะมาใหม่นะคะ ถ้าจะไลฟ์อีก หนูคิดว่าก็น่าจะเป็นหนูเช่นเดิมนะคะ ที่ต้องโทรตามทุกคนนะคะทำไมเนาะถ้าขาดหนูทุกคนก็อยากให้ไลฟ์เมื่อไหร่ก็บอกหนูจะพยายามโทรตามทุกคนรอบหน้าหนูจะโทรตามพี่เกดด้วยหนูเกรงใจพี่เกดมากเลยค่ะ แต่จะลองดูนะคะ สวัสดีค่ะฝันดีนะคะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย